ตอนนี้เรามาเก็บหญ้าไปให้ไก่กิน อันนี้มันเป็นแปลงผัก นี่ผักกินยอดของเรา แต่ว่าเราทำไม่ทัน ตอนนี้หญ้าก็ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราต้องถางหญ้าออก แต่ก่อนที่เราจะถางหญ้าออกเราก็เก็บไปให้ไก่กินก่อน เพราะว่าถ้าหญ้าอ่อนแบบนี้ไก่ชอบกินมากเลยนะ ขนาดหมูยังชอบกินเลย ไหนๆก็ต้องถางแล้วก็เก็บไปให้ไก่กิน หมูกินก่อนแล้วกัน อยู่ให้มีประโยชน์หน่อยพวกหญ้าพวกนี้เนี่ย อุตส่าห์สร้างภาระให้เราทีก็ต้องมีประโยชน์ให้เราด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไง เพราะเรากะว่าจะไม่ให้ที่ดินของเรามีสารเคมีเยอะแล้ว เราจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าก็ไม่ฉีด ยาฆ่าแมลงก็ไม่ฉีด เลยต้องถางเอา แล้วทีนี้ไหนๆมันก็ขึ้นมาละ แล้วก็เก็บไปให้ไก่ให้หมูกิน เพราะว่าไก่กับหมูชอบกินหญ้าอ่อนแบบนี้ เราเคยบอกกับน้องชายว่าซื้อวัวตัวหนึ่งมาเลี้ยงไหม ถ้าหญ้ามันจะเยอะขนาดนี้ วัวคงจะอิ่มอะ ในข้อเสียมันก็มีข้อดีตรงนี้แหละ อย่างน้อยหญ้าก็มีประโยชน์ เป็นอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้ เราเก็บอย่างนี้เสร็จ แล้วเราค่อยถางเอารากมันออก เหมือนเนี่ย เห็นไหม แปลงนี้ยังไม่ถาง แต่แปลงนู้นน่ะ ถางหมดแล้วแปลงเนี้ย เก็บเอาไปเยอะๆก่อนค่อยไปให้ไก่ทีเดียวเลย ดูแปลงนี้สิ หญ้าเต็มเลย เดี๋ยวต่อไปแปลงนู้นหญ้าก็จะขึ้นเต็มแล้วเหมือนกัน ทยอยทยอยถางไปไก่ชอบกินมากเลยนะทุกคน มีประโยชน์ต่อไก่ด้วย มันเป็นหญ้าอ่อน ไก่ก็เลยชอบกิน ถ้าหญ้าแก่ๆไก่ก็ไม่ชอบกินหรอก หมูก็เหมือนกัน เราใช้มือเพราะว่ามือมันไวกว่า ที่จริงจะใช้มีดเล็กก็ได้ แต่ว่ามันเสียเวลา ใช้มืออย่างนี้ไปเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ไก่กินละ นี่ เอามาให้ไก่กิน กระจายอย่างนี้เลย ไก่ก็กิน เป็ดก็กิน เดี๋ยวเขาก็กินกันหมดเองเดี๋ยวเราไปเก็บต่อแล้ว จะไปเก็บให้หมูกินด้วย เพราะว่ามีหมูอยู่ตัวหนึ่ง กุ๊ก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 มาให้หมดเลย เราแบ่งเขตให้ไก่อยู่ แต่ก็ยังมีไก่บางตัวที่ล้ำเส้นมาเขตของเรา ส่วนไอพอเดย์ วุ่นวายมากแล้วก็ล่ำมันอยู่เฝ้าไก่ตรงนี้เนี่ยแหละ จะไปเก็บต่อแล้ว นี่ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว แสงนี่ ส้มมากเลย ดูเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวอ่ะ สบายจังเลยอ่ะ ฮะ คาปูก็อยู่นู่น เดี๋ยวเราจะไปเก็บหญ้าตรงนั้น ดูสิ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็มืดแล้ว อันนี้กวางตุ้งใบ เดี๋ยวก็จะเด็ดไปขายได้ละ แล้วก็มาเก็บต่อ เนี่ย เราก็จะแบบทำแบบนี้เลยให้มันขาด บางอันทีมันก็จะมีรากออกด้วยนะ เด็ดมันเลย เด็ดยอด เดี๋ยวค่อยถางทีหลัง คน หมูคงอิ่มแล้วมั้งไม่ต้องเลี้ยงอะไรแล้วมั้งเนี่ย ดูสิ หญ้านี่เราก็เด็ดอย่างนี้ไปเลย เอายอดมันออกให้หมดเลย ดูนี่ ดู ถ้าไม่กลัว ว่ามันจะมากินผักนะ เราก็จะปล่อย หมูปล่อยเป็ดปล่อยไก่มากินแล้วแหละ แต่ว่าเรากลัวมันมากินผักด้วย ก็เลยต้องแยกส่วน เอาไปให้หมูก่อนนะ นี่ มันเริ่มมืดแล้ว ข้างในแสงไม่พอ อ่ะ อุดอุด เราไปใส่ถาดของหมู เอาไว้นี่เลยละกัน หมูอยากกินละ อร่อยไหม หืม มีอยู่ตัวเดียวเลย รู้ไหมทำไมเราถึงมีหมูอยู่ตัว เราถึงมีหมูอยู่ตัวเดียว หมูตัวเนี้ยน้าไปซื้อมา เพราะว่าแม่หมูอ่ะ มันคลอดลูกมาประมาณ สิบสอง สิบสาม ตัว ตัวอื่นอ่ะ แย่งกันกินนมหมด มีตัวนี้แย่งไม่ได้เลยผอมที่สุด เขาเลยต้องเอานมวัวให้มันดื่มแทน แล้วเขาบอกว่าเขาจะเอาไปขายให้คนอื่นมั้ง แล้วน้าก็แบบ ไม่อยากให้เขาขายให้คนอื่นน้าก็เลยซื้อมาเลี้ยงเอง ซื้อมาตอนนั้นตัวละหนึ่งพันยังเป็นลูกหมูเล็กๆอยู่เลย ตอนนี้ตัวโตมากแล้ว แต่กินหญ้ากินเย็นดูสิเนี่ย เก็บหญ้าให้หมูกินอร่อยเลยทีนี้ อร่อยไหม อุดอุด อุดกินหญ้าแล้วอุดไม่สนใจเราแล้ว ทีนี้เราก็มาสู่โลกที่สว่างสักที <laughs> นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้ที่เราให้ไก่กินเนี่ย ดูเกลี้ยงแล้ว สงสัยต้องไปเก็บใหม่แล้วแหละ ดังนั้นแล้ว แค่นี้นะเราต้องไปเก็บเพิ่มแล้วแหละ เพราะว่าไก่กับเป็ดบอกว่าอร่อยมากกินไม่พอเลย เอาสักเกลี้ยงเลยพวกเองนี่ กินเก่งกันจริงๆ ดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะกระเพาะเหรอของไก่มันอยู่ข้างบนเหรอ ไอ้ตรงเนี้ย ที่เก็บอาหารไก่อะ นี่ก็เต็มแล้วก็ยังจะกินอีก ไก่นี่กินไม่รู้จักอิ่มใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเก็บหญ้าเพิ่มให้ไก่แล้ว หืม ยังไม่อิ่มกันอีกเลย ตุนไว้เต็มแล้วยังไม่พอให้คืนนี้อีกเหรอ หืม ยังต้องเอาเพิ่มอีกใช่ไหม ต้องไปเด็ดเพิ่มอีกใช่ไหม ดูไก่โต พ่อพันธุ์ไก่เรา เดี๋ยวไปเก็บแล้วแหละทุกคนแค่นี้นะ บ๊ายบาย